โหดูดิก็ไม่พอได้กูอ่ะโอ้โหดูดิ
พอแล้วตะกี้ตั้งห้าวิ
โอ้ยโคตรใจดีเลยเพื่อนขอบคุณมาก เยอะ โอเคสวัสดีฮะเออเมื่อกี้เราหลุดนะ
โดนแน่นอน
โดนแน่นอนโดนแน่นอน
โอ้ยเหี้ยตันไม่ทัน
ดูดิโอ้โหไปตรงข้ามลูกสี่เลย ดูเวลสองอะไรไปสู้เนี่ยไม่สนเว้ย โหดโหด
โดนเว้ย
โหดเว้ยโหดเว้ย
เฮ้ยมา
สวยสวยแม่เวลสองแล้วไง
บังแล้วนะ
โหดเว้ย
อะไรมึง
ไป
มึงเอาวิญญาณมาบัง
ตายเปล่าวะไอ้เหี้ย ตายเปล่าวะ โอ้โห
นี่กูตายกูตายกูตาย เกือบ โอ้ เดี๋ยวนี้กับฮีโร่เลยวันนั้นนะ เออ วันนั้นเลยวันนั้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 น
ไล่
แวนแวนแวน เนื้อกดกันมาห้าคนนี่ไงโหดจริงเก็บไปสี่ตัวแล้วครับผม เลนบน ล้วนๆหรือเปล่า หรือเปล่าวะ เอ้ยมันมันมันเก็บหรือว่าเราเก็บเอ้ยเราเก็บดิ เป็นเป็นเลนล่างไปหนึ่งคิวส่วนมึงอยู่เลนไหน เลยเลนล่างไปหนึ่งเลนบนสองวะเอ้ยอ๋อสามคนเลนบนล้วนๆอ๋อ
เป็นการกระจอกนะ
จอกขี้อะไรกูหลุดนี่ไง
นั่นตายแล้ว
งาน
ตายครับ
ขี้เกียจโชว์อะ ยังไงเลนล่างเรายังไง
โอ้ย
เลนล่างยังไงเลนล่างโดนโดนลุมแล้วไงโหดเว้ยโหดเว้ยไงยังไง โอ้โหป้อม ป้อมหักหลังอะ
โอ้ย
ปล่อยเล่นเนี่ย
นี่ว่าวโชว์
มีสแคปด้วยเหรอ
สแคปปิ้ง
อ๋อมันแม็กดาวกูมา
จะไม่คิดของเรา
โหดเว้ยโหดเว้ย
เอากูเลย
โหดเว้ย
ไปมึงไปไหนสัตว์ไปไหนมึงไปดึงเดี๋ยวเดิน
เฮ้ยไปบนนะเพื่อนกลางไปบนนะเว้ยตัดลุงเว้ย
เยี่ยม
เฮ้ยลุงจินอยู่ล่างเหรอเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ ไปบนแล้วไปบนแล้วไปบนแล้ว ลาเก้นไปบนแล้วในป่าเนี่ยในป่าเนี่ยโดน
ตัวแล้ว
ลาเก้นลาเก้นเวลเจ็ด
นี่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 
เออ
ชิดซ้ายค่ะจักรยานชิดซ้าย
ชิดซ้ายชิดซ้าย
มาสี่มาสี่
ชิดขวาไม่ใช่เหรอ
ซ้าย
ขวาไม่ใช่เหรอ
ขวาแซงบ้าเปล่าวะ
เออนั่นดิกูเมาเนี่ย
ซ้ายซ้าย ชิดขวาชิดซ้าย
ยิดสายดิเพื่อนเฮ้ย
จ้า
เดี๋ยวดึงให้โดน
มันอยู่บนปะยังไม่ได้กลับเดี๋ยวของเวลก่อน
ลองดูดิลองดูดิลองเอาร่างบอลไป
มึงโอ้โหเหี้ยเรื่องสี่ตัว
ลองดูดิลองดูดิ แล้วอยาก
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเดียวเดี๋ยวไปเอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปอยู่เอาได้ปะ
โอ้โห
แรงจัง
เนี่ย
ทีเดียวตาย
โหมันดันเลนบนว่ะยังไงวะโอ้ยเลนล่างเราโหดนะผม
แรงจังเลย
solo queue ไป
โดนเฉยเลย
โอ้ยเหี้ย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เอาดิในป้อมเราได้เปรียบเว้ยในป้อมเราได้เปรียบเว้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวรอรอรอ
ในป้อมได้เปรียบเว้ย
โอ้โหโอ้ย
ตีดิตีดิตีดิไม่สนแล้วเหี้ยโดนทุบ
เอา เอา
ไม่สนแล้วยิงแรงครับผมจังหวะนี้ บอกเลยตาย ทำเพจเพจทำเพจ
โอ้โหเหี้ยมานาไม่มี
เฮ้ยนี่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 
อีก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 
เฮ้ย
นี่นี่นี่เออนั่นแหละ
คนละทีคนละที
คนละทีเออตาย
โอ้ ได้กูเว้ย
ยังไง เดดวูดล็อกว่าวไปของจังหวะนี้ยังไง สวยอยู่ได้เปรียบครับผม
ฉัน
หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยมันหิวอ่ะ
หามาเลยเอาข้าวอะไรเดี๋ยวไปซื้อให้
ถ้าเสียงไม่มีเมื่อกี้ขออภัยนะลืมเอาไมค์จ่อปากเว้ยเดี๋ยว
ป้อมก็ ต้องขออภัยหรอกกันเอง
เยี่ยม
ออกเหี้ยอะไรวะ
เพลินเพลิน
ออกแครี่มั่ง
เออฮีโร่ฝั่งผมอาจจะมี Revenant นะครับเดดวูดเซอร์เซ่นะครับผมอารูนาและกับแพนด้า
ฝ่ายแครี่ที่ไม่ออก
โมเนียมนั่นเอง ส่วนมีทีมเขาจะมีฟาเคนาเชอร์ครับผม
ออกแครี่ขี้ไม่ออก
เดดวูดนะครับผมเทมเพจ
ฉัน
อามาดอนแล้วก็
ไม่เคย
สกาว
ตั้นเหรอ
ไอ้ยาเฉยๆไป
โดนไล่
ดันตั้งนานแม่งมึงดีนานเฉยเลย
ไล่เลย
<laughs> เลยประมาณนี้
ไล่
<laughs> บอกอยู่ตั้งนานเลนบนโดนดีนายเลยยังไงครับผมเลนล่างยังไงสเกลเหมือนจะหิวแพนด้าเราโอ้โหแบบ
ไล่เลย ไปล่างต่อเพื่อนเล้ง
แบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงวะเนี่ยโอ้จริงอะไรจริงนี่นี่ยังไง
หนาวแน่
ยังไงวะ
สู่นาย
เจอกูเดี๋ยวหนาวแน่พวกมึง
เฮ้ยยังไงวะมันหิวว่ะมันเข้าในป้อมตีดิดุน เออนั่นแหละนั่นแหละ เดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิมีดัดปะเนี่ยโอ้โหไม่มีดัดนี่ไง
อ่า
ตีสู้สวยผม
อ่า
โหโหดจริงอะไรจริงแพนด้าคนนี้
นี่ เดี๋ยวกูดึงโฟกัสเคนมาเล้ง
ไป เย้โอ้ยเย้โดน
ยังไงเลนกลางเดโวดึง
มึง
เหมือนจะต่อคอมโบหรือเปล่าแต่โดนเขาสวนกลับยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับผม โดนตบไปหน้าแหกครับผมจังหวะนี้
โอ้ยเอาว่ะ มาว่ะ มาว่ะเฮ้ย
ไม่สนโลกเว้ย เดินเก็บรูนสบายใจยังไงแพนด้าเราโหดแล้วผมอันตีใส่เทมเพส
แรงโคตร
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตายกับ
เรอนลาเกนันเชอร์เหมือนจะหลงทางมาหรือเปล่ายังไง ดิดวูดยังไงดิดวูดดิดวูดยังไงดิดวูด
กูไม่ได้อะไรแล้ว
ดิดวูดนะผม ยังไงยังไง
โอ้ยมันยิงโอ้ยไม่ตันิเขาอ่ะ
ยังยังไงด ดวูดจะตายหรือเปล่า โหจังหวะนี้โคตรแหลกเลย ยังไงยังไงโดนตีอยู่โดนตีอยู่ทีเดียวทีเดียวสวย
อ๋อไอ้สัตว์เด็ก นักเด็ก
โอ้ เฮ้ยดีนายดิเพื่อนดีนายนี่ได้เออ
กูไอ้น่ะ
เออ ดันตั้งนานโดนดีนายอีกแล้วยังไง
นี่กูช่วย
โหดเว้ยโหดเว้ย
กูเป็นประเด็นนะเว้ยมึง
แพนด้ามาว่ะยังไงวะแพนด้ามาวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูดึงมาดึงมาดึงมา
เออนั่นแหละมาว่ะโอ้โหโคตรแรงเลยจังหวะนี้ แหกครับผมแหก
เอาเร็วของขึ้น
โอ้โห โอ้ยอามาดอนแล้วไงไม่กลัวไม่กลัว
ยกยกจบ
เทมเพสเหรอเทมเพสเหรอตีโอ้โหดูดสวยครับผมแต่ทำอะไรไม่ได้ครับผมไม่มี damage ครับผม
อีดอก
ยังไงเหมือนจะเซอร์เซจะก๊อปจะก๊อปได้ดูดมายังไง วินวอล์กดิ
แล้วกูจะออกบูได้เคพีไหม
บาย ยังไงสเกลยังไงเหมือนมันจะเอาครับผมโอ้โหคนแรงเลย
เดี๋ยวรีบ
นี่ครับผมโดดไปเพียวๆครับผมนี่ไง
ยังไง โอ้โหเหี้ย
ไม่ได้
โดดไปเพียวๆโดนไปครับผม
ยังไงวะ
โหดจริงอะไรจริงครับผม
ระวังนะ
โหตอนนี้รวยเลยบวกกัน ยาวๆ
เกิดตั้งสี่ตัวนะนะเว้ยจำไหม
กลับดีฝ่าไอ้เพื่อนกลับดีฝ่าเพื่อนเพื่อนเราวินวอล์กให้แล้วเพื่อน
อะไรของมึงวะ เล่น
กลับดีฝ่า ว่า
อืม
เดี๋ยวไปเอาตังค์เดี๋ยวไปเอาของแป๊บหนึ่ง
เพื่อน นี่ไง
เอาเลยเหี้ย
เอาเฮียอะไรเฮียเอ้ยเจอเฮีย เลนกลางยังไงเหมือนจะเจอเฮียผมยังไงโดนไล่แพนด้าโอ้โหโดดไปเพียวๆสี่ตัวโอ้ยยังไง
โอ้ย โอ้
แล้วสวย
ไงโหดจริง
โหเหี้ย
แต่แทมเพจไม่มีดูดครับปามายังไงโดนสวนโดนสวนยังไงเดโวดึงไม่โดนใครครับผมหรือเปล่าหรือว่าโดนไม่รู้แทมเพจเรียบร้อยครับผม
เอ้ยดุนอย่าไปยุ่งกับมันดุน
แพนด้ามาว่ะ
ดับไม่ไปแล้วอ่ะ
เออไม่ไปแล้วว่ะมาอย่างเดียวเลย เจอแล้วโดดเจอแล้วโดดอะไรเงี้ย นี่ตีครับผมเกา
โดดเลยดีออกอ่ะ
แล้วดูเดี๋ยวเราดู
โหดโหดเลยอีดอก
เลยดีออกอ่ะ
เอ อ
ไปล่างกันหมดแล้วอ่ะพี่
มีสเกลนี่หว่ากูลืมเลย
เอาอ่ะ
เอ้ยเลนกลางยังไงโอ้โหตัวปลอมครับผม
รอสิ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเฮ้ยแพนด้ากูนี่แบบ โหดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูติดคีเพื่อนกูติดคี
ตายเลยน่ะ
กูติดคีกูติดคีเพื่อน ฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ้
เฮ้ย
ย
ทำไมวะทำไมดึงมาแล้วตายเลยวะทำไม
ไม่สนเว้ยไม่สนเว้ยโหดเว้ยเชี่ย
เดี๋ยวเหอะเกาเดี๋ยวเหอะเกา
เออเดี๋ยวเหอะเก๋าเดี๋ยวเหอะ
วับเปล่าวับเปล่า วับเปล่า
ยังไงเดโวนี่ครับผมโหดแล้วผม
มันเดินไปไหนวะตะกี้
โหดโหดโหด
อุ้ยไม่พูด
นี่ครับผมอีกตัวหนึ่ง ยังไง
ไปดีกว่า ไม่ไม่
เหี้ยเกามึงวับเปล่าวะมึงว่า
วาร์ป
น่าจะเดินกลับเนาะวับ
ปากลับบ้านไปที่บ้านเลยปาไป
มานาหมดแล้วมันอะไม่น่าจะเดินกลับ
ปาไปที่บ้านเลย
น่าจะวาร์ป
ปาไปที่ไหน
อืม
เร็วเร็วเล็งเล็งเล็งเร็ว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 โชว์เซียนหน่อย
บ้านเลยบ้านเลยบ้านเลย
มันไส้ว่ะ
อืม
ไม่มีมีไหมอ่ะตะกี้
ไม่มี
เฮ้ยมันไส้มันว่ะเพื่อน
มันไม่กลับหรอกมันมีนั่นน่ะ เพิ่มเลือด
เฮ้ยมาดิเอ้ยเดโวมาวิวอล์กกูดิ ไปเข้าป่าเพื่อน
ไปป้อมกลางเราแตก
อุ้ยเต็มเลยยังไง
เกี่ยวเลย
มึงกัดเดดวูดอ่ะกัดเดดวูดอ่ะ สวยครับผมสวยครับผม
เอากูปล่อย skill สองได้โดยไม่ต้องห่วงเลย
สวยครับผมโดนทั้งทีม skill สองเนี่ยบอกเลยยังไงโอ้ยกระโดดได้ด้วยสุดยอดโอ้โหเดดวูดกระโดดนะผมเมื่อกี้
โอ้ยตัวละ เรามาดูห้าตัว
<laughs> นี่ผมเตอร์เซ่เรา
ประมาณห้าที
ขอเจง
บอกมัน
นี่ไงนี่ไงอะไรสีเหลืองสีส้มสีเหลืองสีส้มใคร
ตอนนี้ อ๋อ
ใครใคร
สเกลสกิล
คือใครเธอคือใครอะไรเอ่ยซูม
อะไร
ยังไงยังไง อีกตัวหนึ่งยังไงหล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 งยังไงเรียบร้อยผม
ตีนมาสู่ได้
อย่ารีบเลย
หลงป่าครับผม กูนี่บวกแบบแหลกๆเลยโคตรแหลกอ่ะ
กีโม่ยังเขาอ้างแต่
เจ๊งโอ้โห
เขาอ้างเขาอ้างเขาอ้างอ้างอ้าง
เนี่ยดูเดี๋ยวหูโคตรกระตุกเลยเนี่ยโอ้ย เอาดิเอาดิในป้อมก็เอาอ่ะโหดอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะเฮียไปฮะบ๊ายบาย เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยมันง่าย
นี่อะไรดึงใครมาดึงใครมา ใครมาใครมาหูโคตรเจ็บครับผมจังหวะนี้ยังไง
ไอ้มึงมึงเลย
ถึกอ๋อถึกอ๋ออุ้ย
ปล่อยกับเพื่อนกูไม่เอา
แล้ว
ไอ้มันมันเดี๋ยววินวอล์กให้ส่วนนะเว้ย สองหนึ่ง เอ้ยส่วนดิส่วนกลับดิ
มึงมาทำไมเนี่ย
เอาดิเอาดิมาทำไมมาทำไม มาทำไมซูมหมอซูมกลัวที่ไหน
มาทำไม
ตีสู้ครับผมโอ้โดนดูดสวยมาก
ดู โอ้ยมันโดนดูดแล้วเลือดมันลดอ่ะ
เอาเดี๋ยวดูดแล้วเลือดมันลด <laughs> ดึงว่าวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันยังไงเหมือนเหมือนเหมือนจะเสียผม แต่เกาเฉาะไม่เข้ายังไงยังไง
โอ้ยเหี้ยสองตัวเลยเหรอ มาปล่อยปล่อยปล่อยเก้าไปปล่อยเก้าไปมา
เป่าตดเป่าตด
โอ้ยไม่ไม่
ปล่อยตด เอาเอา
ทำไงดีเนี่ย
ตด
โอ้โหเหี้ย
เดี๋ยวโคตรฮาเลยเดี๋ยวเมื่อกี้
สอง
ไอ้มันมาหาป่าดิมัน ว้าไปไหนวะน่ะ
ไม่เอาไม่หา
ว้ามาล่างนี่มัน
ไม่หาไม่หา
ที่ฟ้า
หาไม่เจอหาไม่เจอ
มันหายนะตัวได้กี่ตัววะสองตัวเอ้ย เออหายตัวได้สองตัว
มา
มามาสามตัวเห็นตัวได้มามาอยู่อยู่ใกล้กูดิ อยู่ใกล้กูดิ ไป โหมันอยู่กลางด้วยโอ้
เฮ้ยเราอยู่นี่เพื่อน
เอออยู่นี่เพื่อน
แต่
แน่ ตบหรือเปล่ายังไงเรียบร้อยผมไม่รอด
ไปเลยแล้วโอ้โหเราเองแน่นอน
เลือดหายรัวๆเลยจังหวะเฮ้ยในป่าในป่ายังไงสเกลกูมีดัดกูมีดัด
เฮ้ยใคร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 
นี่ไง
ดึงมัน
ดึงมัน
ดึงตูดมัน
ดูดมันจวบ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 โอ้โหร้องถอยดิ
หลายคนเลยเฮีย
วินวอล์กแล้วเว้ย
ข้างหลังมาเป็นล้านเลย
ไหน
วินวอล์กแล้ววินวอล์กแล้ว
เลย
ต่อป้าต่อป้ายังไง เดดวูดตบเลยนะเว้ย
สี่นะเว้ย
สิบสี่วิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไม่เห็นอยู่ไหน
เอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เร็ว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 นี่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 
เอ้ยมันมันไม่มามันไม่มาไปดิไปดิไปดิมันไม่มาเว้ยไม่มาไม่มามันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไอ้มันเพื่อนตายแต่รู้
นี่ไงนี่ไง ตีมันตีมัน เอาเอาเอาดึงดึงใครโอ้โหเทมเพสเจ็บเจ็บหนักมากจังหวะนี้ยังไงโดนตีทีเดียวยังไงไป
วินวัติ
เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่โอ้โหเป็นดากูโอ้โห
โอ้ พระ
โหดว่ะโหดว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้
เอ้ยวินวอล์กให้เว้ยมันไม่กลับวะเอ้า
เอา
โดนอะไรตาย
เอ้า
กูวิ่งไปวิ่งมาทั้งนาทีแล้ว
ไอ้
ตายแบบ
โอ้อุตส่าห์วินวอล์กให้โดอะไรวะ
นั่นดิ
เย้ยตายเฉย
ไม่เดี๋ยว
เอ้ยมาวินวอล์กนี่สามตัวมาเล้งเล้งมามามาอยู่ใกล้ๆดิ ไปมีดัดอยู่มีดัดอยู่ นี่ศึกตีอีกเฮ้ย
ดุกดุยดุกดุยดูดูฟินฟันชุย
ที่ต้อง
ดุกดุยดุกดุย
ใจได้อ่ะ
รอดไหมรอด
ไปไป
เหลือเจ็ดแล้ว
ไอ้กูอ่ะไม่ใส่กูอ่ะไอ้เหี้ย
วินว่องใหม่วินว่องใหม่
ใส่แล้วมึงไปตีเฮ้ยนี่นี่เลนล่างเมื่อกี้นี่
ดูแล้ว
สี่วิสี่วิมาใหม่ดิสี่วิสี่วิ
วินว่องใหม่ วินว่องใหม่วินว่องใหม่นี่แล้วก็รีบไปนี่
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ยังไง
อันนะ
มาดิเดี๋ยววินวอล์กให้นี่
วินว่องวินว่องวินว่อง
เข้าแบบสไปนี่
มาเลย
เร็วเร็วเราต้องไปนั่นเว้ยต้องเอานะ
ไป ไป มีบิงว่ะยังไงวะมีบิงว่ะเอ้ยไปเซอร์ไพรส์มันดิยืนตีก่อนยืนตีเพื่อน รีบ skill ว่ะ ไม่ฟังกูเลยอะไรวะนี่ไงไผ่ที่
เฮ้ยมาเป็นล้านอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ยยังไงยังไง ยังไง ตีผมเกาะสะท้อนไม่หวั่นนะตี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 บอกเลย
ไอ้เหี้ย
เกาะสะท้อนก็ไม่กลัวเว้ย
ทำกันตอนนั้นตายเลยไอ้วินวอล์กอีกไม่วินวอล์กวินวอล์ก
ไปไปไป มันไม่กลับว่ะ มันไปตัดรูนเว้ย
ไม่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 
มันไปตัดรูนเว้ยอ่า อ่าเรียบร้อยครับผม <laughs> เดี๋ยว skill ไว้เดี๋ยว
ทำไมวิ่งช้าจัง
เอ้ยเต็มเพจ
เดี๋ยวมันดูด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตีโอ้แรงแรงอุ้ยก็เจ็บเลยนี่ไง <laughs> อีกตัวอีกตัว
อย่างนั้น
อีกตัวไหนวะ
ตายแล้ว
อ้าวเหรอโอ้กระตุกกระตุกกระตุก
เออ
เหมือนจะเห็นอีกตัววะ
ทั้งดึงทั้งปลาแต่เจ็บมาก หยุดเลย
<laughs> เฮ้ย อ๋อขอขอขอโหวตโหวตเลยรอบเนี้ยไงวะน่ะ
ทำไมมันมา
โหแล้วผมอารูน่าแล้วนี่ carry ชัด
เอ้ยเดี๋ยว จะเรียกว่าว่าวระยะประชิด
ๆยังไงสเกลเฉาะยังไงเฉาะไปเฉาะมาไม่เข้าครับผม
เอาไหม
มองมอง
ไม่
เอาไหมเอาไหมถามดิเอาไหม เยส บี เค บี แล้วเว้ยแพนด้าเว้ย
แล้วก็อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้หมัดแม่งยืนอ่อยแล้วสัตว์
โอ้ยรีเจนยังไงแพนด้าเลนบนยังไงสีน้ำเงิน
แล้วก็อยู่
อ่ายืนอ่อย
ยังไงเจอฟอร์ซักเคนาเชอร์ยังไงโอ้โหโอ้โหจริงเลยจริง
เนี่ย มานานี่หมดเลย
มาว่ะ
โอ้เฮีย
โอ้เฮียโอ้เฮียนี่ไงโอ้เฮียแพนด้ามาโดดหรือเปล่ามานาไม่มียังไงเข้าไป
โอ้ย
ถอยหลังถอยหลัง
ตีเฉยๆ เพียวๆครับผมโดดไปโอ้โหสวยอยู่ครับผม
ลังเลลังเล
ยังไง
โอ้ย
ที่เขาว่าดึกถึกนักถึกหนายังไงวิ่งเพ่นอย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงยังไงโดนไล่อยู่ได้หมดมาโอ้โหตบเลยครับผม <laughs> ถึงกับต้องตบยังไงเซอร์ซี่ก๊อปก๊อปเอาโดนใบยังไง
กูคนเดียว
โดนใบ โดนใบยังไงเนี่ย
โอ้เพื่อน
เออเพื่อนไม่ไม่ไม่ใจกับเราเลยสาปากกระบองมา
สองครั้งไอ้สัตว์
ไม่โดน ไม่โดน
ถึกจังนะมึง
<laughs> ยังไงวินวอล์กเว้ยวินวอล์กเว้ยอารูน่ายังไงสามตัวมา ประกบก่อนเร็ว
แต่ว่า มาดิ มึงล็อกมาดิ
มึงมึงก็หันมาดิไอ้เหี้ยไม่ทันละเหี้ย
ไม่รอแล้วไม่รอแล้วรอไม่ได้
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยเยอะเหี้ยเยอะ
อุ้ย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 
ต้องอายแล้ว
เฮ้ยสเกลยังไงสเกลสเกล
อายอันที่สามสิบห้าแล้ว
ตายตายตาย ลองอีเลยมึง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก
ทำไมมันเบาจัง
กระตุกมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
มันจะดูดตัวเดียวอีกแล้ว
ขอตีครับผมแล้วก็สแมกดาวนี่ไงโหดไง มาดิมาดิหนีไปไหนเล่ามาดิเฮ้ยเข้ามาดิ อุ้ยเฮียเลือดเต็ม โอ้ยเอ้ย
มันเต็มวะ
ปล่อยเมาส์เหอะเฮ้ย ไอ้มาน้ำมึงหมดเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดโวยังไง ไหนไหนแพนด้านี่นี่แพนด้าเข้าไปดิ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 
เนี่ยเนี่ย
เออเข้าไปดินั่นแหละ เนี่ยคนจริงนี่นี่คนจริง
หมดเลย
เนี่ยเนี่ย
พวกมึงอะทำไรพวกมึงอะทำไรเนี่ยคนจริง นี่ครับผมดึงมาแม่นเหลือเกินแพนด้าตีโอ้โหวันตีแล้วผม
เนี่ย
ไหนถึกเหรอถึกเหรอนี่ไง
ตีหนาวเหี้ยตีหนาวเลย
หนาวหนาว
ไม่ตูดบ้านเลย
ตูดบาเลย
ก็แผ่นหลังที่
ไอ้พวกใส่เตือด
ตีหนาวเลย
จะเลี้ยให้ล้มเลยเออ
ขาย ขายเท้าให้หนาวหนี
เดี๋ยวให้หลอมเลยนี่ผมออกเส้นบล็อกมาแก้ไอ้เฮียสเกลเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเฮียเนี่ยวินวอล์กบ่อยๆเดินวนว่ะโดนโดนตบแน่เลยเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวให้ล้ม
ปึ้งยังไงเอ้ยมันมัน
นิ่งๆนะหมัดนิ่งๆนะตรงนั้นแหละนิ่งๆแหละนิ่งๆแหละนิ่งๆไว้
มันเดินกลับว่ะ นี่ไงโคเด็กหรือเปล่า
นั่น
<laughs> กูเห็นแวบๆรู้ว่าตบวะ
ตบกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยมีอยู่สี่ห้าคน
ตบ
ดอกทอง
ใจได้อ่ะ
ซื้อมา
ออกอะไรดีว่าออกขวานทองเหรอ
อ้าว ปัก
เอาดันอีกไอ้เหี้ย จะรู้ไหมว่ามันจะดัน สายคารี่ขี้ไม่ออก
ไอเอาป้อมบ้างดิ เดี๋ยวเสียเปรียบไอ้เหี้ยสเกลเกิด
หนาวเลยเดี๋ยวหนาวเลย
เออเดี๋ยวหนาวเลยเจอสเกล
โอ้ยเหี้ยเยอะ
เฮียเยอะใครเฮียหลาย
เอาหัว
อ๋อออกมาออฟบิลลิงดีกว่า
ตัว
มา power and kitchen
ว้าว
กรอบเส้นบล็อกมาเลยเนี่ยเฮีย
Hello โยโย่
เย้ แมว แมว โอ้ยเดี๋ยวลงเกมไม่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
เอ้ยมาแล้วเว้ยสมุนของข้า เดี๋ยวงงเดี๋ยวงง เดินอยู่สองตัวเผลอๆสามตัว
เลี้ยให้
อ่าแน่อ่าแน่งงดิงงดิงงงงงงงใหญ่งงแดกงงแดก เมื่อกี้สองตัวเลยมาได้ไงวะโอ้โห เออ งงดิงงดิงงดิ
กดเดิน เติมโมสักเม็ดนะเชิด
โอ้โหเหี้ย
ไม่งก่อนเลยนะกูไม่ใช่ไม่ไอ้เหี้ยกูดึงผิด
ยิงดิยิงดิยิงแรงไง
ถ้ามึงก๊อปไอ้ลูกธนูมัน
เป็นท่านบล็อกมีไงวินวอล์กแล้วไงอ่ะ
ได้เลย
ดีดีมัน
โอ้โห เหี้ยจะเอาแต่กูพวก
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนอะไรเนี่ยโดนไพ่
ถ้ามึงก๊อปลูกธนูมันก๊อปได้ไหม
ว่ากูโดนแน่เลยสัตว์
มันจะกลายเป็นลูกธนู
นี่ไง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 แท็บเล็ต
อื
ซูม
มเจ๊
ตายอุ้ยรอด โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ย
กำลังเสริมกำลังเสริม
กำลังเสริมเว้ย
ตาย
นรอดอหรือเปล่าเพื่อนกำลังเสริมกองกำลังเสริม
กูไม่ตายกูไม่ตาย
นรอดอเว้ย
โอ้ยเหี้ย ขอเลือดแค่นี้มันงกยังเอาแล้ว
อ๋ออย่าโดน
เอาโดนโดนโดน ไปละเย้ย
เออ
เฮ้ยทำไมยังยันป้อมอยู่นะเดี๋ยวมันก็ตบกูอยู่ดีอ่ะ
โอ้โอ้เหี้ย
เออเออตายตายตายยี่ทีเดียว
เกือบอ่ะ
เกือบแล้ว เออ
ลองเยอะมาก
นี่ไงกระบอกเอ้ยไม่เอาไม่เอาไปสะบัดไกลๆ
เฮ้ย
มีอีกเม็ดนึงไหมอ่ะเล้ง
ไม่มีอะ มานาไม่มี
ของปลาของปลา
เม็ดนึงคงไม่ได้แล้ว
แม่งเอาเสื้อกับเส้นบล็อกมาเล่นไม่เป็นหรอก
เลยให้ล้มเลย
เอามาสองสเกลเอ้ย
เออ พอสบอ
สันบอกมาเลย
อยู่นะ น่ารักนะตัวนั้น ตัวเล็ก
อย่าอย่าอย่า แบะตายแบะ
ไม่คอนจริงๆเหรอพวกเหี้ย
มันสู้ได้เลดอะ มันอัปเกรดได้กี่ครั้งวะ ไม่รู้กูซื้อ
เลนหรือจะซื้อซัพพอร์ตเดิม
เต็ม เออเลดอาจจะซื้อ support นี่
ไวไฟ มันจะทำอะไร
ฉันยังมี
มันจะทำอะไรตรงนี้
เธออยู่โอ้
โอ้โหโคตรโอ้โห เฮ้ยไปเอาป้อมเหอะเดี๋ยวแพ้เฮ้ย
แม่งจะมัน
ไม่อยากแพ้เลย ไม่อยากแพ้เลย โหอายเลยเหรอ เนี่ยต้องอายสู้แล้วเนี่ย
ตามมาโลนะ
อายมาอายกลับไม่โกง
ไม่สู้ไอ้แข่งกันไง
ร้านร้านนี้แบบ บริการลูกค้าดีเว้ยอายมาอายกลับไม่โกง
โอ้ดับเบิลดับเบิล
แข่งกันอาย ไอ้มึงออกวิงวองแม่งมันอายละ
อายพัซเซิลบ็อกอีกเอาดิมาดิเอ้ยมาวินวอล์กดิ
อืมเฮ้ยรู้หน้าดาเมจเว้ยถอยถอยถอยอ๋อ
เอ้ยอารูน่าแล้วก็เดโวอะมาวินวอล์กดีกว่ามา
บอกว่าดับเบิลดับเบิลมาดิเร็วดิ
มึงมึงมึงก็หันมา ไป
เออดิมา
เลนล่างนี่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 อาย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  เอาไม่ให้เขินเลย
ฉัน เธอ
แม่งอายบ่อยที่หมาย
หาตัว หยุด
อ่ะ
นี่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 เอาดิ
จับแดก
อายใช่ไหมอายใช่ไหม
โอ้ย
กูเก็บล้าน
โอ้ยเยอะไป
โอ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ตีแม่งเลย
เอาดิเอาดิเอาดิตบเหรอตบเหรอตบอุ้ย
โดนโดนโดนไอ้ไอ้เหี้ยนี่โดน
อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
เออเออ
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
มาต่อต่อต่อ
ไอ้เชี่ยไม่ตายว่ะ
โอ้ยไม่ถึง
ไอ้ซันบ็อกอยู่ไหนวะ โอ้ไหนตัวนึงมาดิ
เอาเอาทำไมมันไม่ตายอ่ะทำไมมันไม่ตายอ่ะทำไมมันไม่
โอ้ ตายดิต้องตายดิ
มันจะตายแล้วมันต้องตาย
ต้องตายแล้วต้องตายแล้ว ต้องตายแล้ว ต้องตายแล้ว ไอ้เหี้ยตายเลย เฮ้ยมึงเอาป้อมดิไอ้ อายอยู่ไหนวะอายอ่ะเออ
ฉันมีเธออยู่
โอ้วอร์ดสวยมากวอร์ดมันไม่ใช่วอร์ด
เฮ้ยเจอว่ะ
เจอว่ะเออเจอว่ะเอาดิเอาดิเจอว่ะ
เจอว่ะ
เล้งระวังไม่ตาย
เนี่ยเจอเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยพอร่างปลอมค่าเงินได้กูเหรอ
อืมฮึ
เออเงินได้กูเว้ยเล็กจิ้นทำไมพอร่างปลอมพอร่างปลอมกูเนี่ย พอร่างปลอมไปจิ้น
เฮ้ยยังไงยังไงแพนด้าแพนด้ายังไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เกาะสะท้อนสู้ไงมีเกาะสะท้อนไม่กลัวใครเว้ยโหดโหดโหดบอกเลย
โอ้ย
เล้งเดี๋ยวกูไปช่วย
นี่ไง หนึ่งตัวก็สู้
เห็นที่ไม่ทัน
เยอะ
หนึ่งตัวก็สู้
โอ้โห
เนี่ยโดนลุมยังสู้
โอ้โ
เหี้ย
อุ้ยสเกล
ห
ใจเปลี่ยนใจ
ไม่ใช่
เหม็นไล่สัตว์
กำลังจะหึ่งเลยละเกียสัตว์
ยังไม่ทันอ่ะต้องออกบิง
เริ่มเหม็นละ
ไอ้ไก่มันมาถึงอะไรมึงไง
เอ้ยมึงมึงถือดิเดี๋ยวกูวินวอล์กให้มึงเรื่อยๆเลยเนี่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 ยสเกลเลนล่างเนี่ยมาดิจิ้นจิ้นจิ้น
เอาคืนไป
รู้ในใจ
ร่างปลอม
ไปสองตัวพอปะ
ต้องบอก
ร่างปลอมมัน
เอาตัวปลอมไปดิเออให้มันตีตัวปลอม
ร่างปลอม
โอ้ยมันหวาดว่ะมันเห็นแล้ว นั่น ขนาดมันเห็นนั่นน่ะ
กดการ์ดถอยเหี้ย
อู้ถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย นี่ไงเส้นบล็อกเว้ย
มังกร
มีกองกำลังสนับสนุนเอ้ยวินวอล์กแล้ววินวอล์กแล้วมัน อู้ย ไงพิเซนบล็อกกูแรงวะล่ะ
แล้ว
เพื่อนเราอยู่ไหนวะ
เรา
โอ้โดนใบ
มาเยอะ
เพื่อนเราแหว ไม่อยากออเนี่ย
อืม ไม่เปลี่ยนจากฝั่ง
เอ้ยเล้งมาออดิโอ้โหแครี่เรา
การกลางคืนมัน
ได้ บี เค บี แล้วเว้ย
คิดถึงกัน
เดี๋ยววินวอล์กให้ตัวปลอมดีดี มันกดไอนี่มันสเกลมันน่าจะวอร์ดฟ้าไว้อะ
เดี๋ยววินวอล์กวินวอล์ก
เออมันมันวอร์ดฟ้าเปล่าลองกดไอก่อนดิ
ไม่นี่เขาจะ
โหไม่โดน
แต่ถ้าโดนนี่จะไปว่างเลย
โอเค
เอ้ยรอห้าวิเดี๋ยวกูกดพิซซันบ็อก
มันจะทำอะไร
ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้วมันเอาแล้วเนี่ย
มาแล้วมา
อุ้ยแหลกแหลกแหลก แหลก
โอ้ยเฮียโดนเลย
โอ้โหเฮียหลุด เอ้ยหยุดให้หน่อยกูหลุด จัดเลยหลุดน้ำเฮียอะไรเนี่ย
เดินงงเดินงง
หนึ่งหนึ่งไหมเก้า หนึ่งหนึ่งไหม
เฮ้ยเมื่อกี้เราหลุดเว้ย
จู่โจมมัดจู่โจมจู่โจม
เพื่อนแม่งหลอกเราว่าเกมจบแล้วโอ้โหเขาไม่ทัน
มัดจู่โจมเลยมัด
งานจู่โจมรอรอบแป๊บนึง
จู่โจม
เนี่ยโคตรเลวเลยเพื่อนเราอ่ะโอ้โห
กูวินวอล์กแป๊บ
อยู่ที่หกนาฬิกาอ่ะโจม
ใน
ครับผม
เลย
ไก่เฮียเลยแหละเซิร์ช หกสิบวิสุดท้ายอ่ะพวกมึงหลอกกูโอ้โห
ไปไปไปเดี๋ยวดุนเอาไอ้เฮียนั่นก่อนนะ ชอบมกกระดอไอ้เฮีย
เหี้ย
ดูดอไอ้เฮีย
ไว้อะไรล่ะ
ก่อนเลย การแข่งคืนมันหนาว มา เฮ้ย ป้อมบนเหรอ
ไปแล้วเว้ยกองลูกสมุนของข้าฮึ
โน่โน่โน่
ตอนนี้นะเว้ยถ้าไม่แพ้ก็ชนะอ่ะกูว่า
ปล่อยเถอะ
มันก็มีโอกาสที่จะชนะ แต่มีโอกาส
นี่ไงถือก่อถือก่ออุ้ยตัวบินเลย
งงงงงงอะดิงงอะดิ
งงงงเลยว่าบินได้ไง
เหี้ยไกลอ่ะ
ไอ้สัตว์นี่ก็ดูดแม่งเอ้ยมันไส้เอ้ย
โอ้โหกูจะเข้าไปช่วยโดน
โอ้แหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวเราโอ้ย
ไม่แรง
พื้นที่นี่แหลกมาก ปล่อยให้เขาบวกไม่สนหรอก
ให้สกาวเอาป้าไปสู้เอ็นแม่งเลย
เออเอาไปเถอะเอาเอาไปให้หมดเลยป้อมนอกอ่ะ
เอ็นแม่งเลยเหี้ยแทงเองก็ได้นี่มามามา
สู้ๆนะ
เอ็นเลยเหี้ยหมัดเลย
เออมามาเอ็นเลยมามา
แทงเลยหมัดแทงเลยเหี้ยรำคาญเนี่ยเอา
นี่ตีคลิปนี้ก่อนนะตีป้อมนี่ก่อนนะเอาคลิปจะได้เข้า
ตีแน่ เอ็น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 
เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลย
รำคาญเนี่ยสกาวสกาวไอ้ห่ารำคาญ
<laughs> มันคือตกลงมึงหมั่นไส้มันใช่ปะ
เอ็นไก่เลยเอ็นไก่เอ็นไก่
เออจบเลย
เหี้ยรำคาญสกาว
แหมโหดเว้ยทีมเราดุดูดูดุดันเว้ย ไงเจ็บไปดิ เจ็บเลย
ตัด
นี่นี่เปิด บี เค บี สู้เลยเนี่ยนี่ไง
ขยันไปลอยป้อมนะไอ้เหี้ย
เปิดบีเคบีตีเว้ยบอมมันมีรัศมีแรงเว้ย
ขยันเหรอขยันขยันนะ ขยันกันเหรอ
เรียบร้อยแล้วพอ
ตอนนี้อะไม่อยากเห็น
แย่
ขยัน ตุยสนุกไหม